สวัสดีครับ อันนี้ก็ทดลองเอ่อถ่ายทอดสดครั้งแรกนะครับ หลังจากผ่านเกณฑ์ ของ YouTube แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปครับ วันนี้ก็พาเด็กๆมาดูการเกี่ยวข้าวหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทำการถ่ายทอดสดนะครับ อืม เด็กๆก็ร้อนนะครับ นี่ก็พามาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ ที่อำเภอ บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ คันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวของปอเจริญนะครับ ข้าวเต็มอุ้มแล้วนะครับจะเอาไปเท เดินไปเทค่อนข้างไกลนะครับ อันนี้ทดลองนะครับทดลองเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเกี่ยวกลับมาก่อนนะครับ